สวัสดีครับทุกท่านพบกับผม crazykorn นะครับ อยู่กับเกมมือถือ Global Offensive Mobile นะครับผมก็เป็นเกมแนวยิงปืน FPS นะครับผมซึ่ง อ่ะเราไปลองเล่นกันเลยนะครับผมก็ไปลองเล่นมันจะมีการแบบแบ่ง ฝั่งแบ่งฝ่ายตำรวจโจรคล้ายๆ Counter Strike อ่า ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เข้าไป เล่นเนี่ยก็คือแอบในภาพสวยใช่แต่ข้างในเกมมันก็ต้องอยู่ที่ แต่ละเครื่องของใครของมันเนาะ <laughs> นะครับผม ก็อ่านี่เป็นอาวุธ นะครับแล้วก็มีกิจกรรมนิดหน่อย อ่ะประมาณนี้ นะครับก็ตอนนี้มีอาวุธอยู่เห็นไหมมันมีทีมบุกทีมป้องกันถูกไหมครับ เนี่ย เป็นโจรทีมทีมบุกนะทีมป้องกันก็เป็นตำรวจ อืมนะครับผมอันนี้ก็เป็นอาวุธทั้งหมด มีเก็บสองเก็บเสียงด้วยอะไรอย่างนี้ นะครับก็ตอนนี้มีปืนอยู่แค่นี้ซึ่งซึ่งปืนเนี่ยเดี๋ยวมันต้องไปซื้อ ข้างในตอนแข่ง เออนะครับมันจะเหมือนเคาน์เตอร์เลยนะครับเดี๋ยว เอ๊ะอันนี้ทำไม ไม่ต้องรอนะครับอ่ะช่างมันครับเดี๋ยวไปลองดูครับมันน่าจะมีหลายโหมดแหละนะ อันนี้น่าจะเป็นโหมดซุ่มเหรอ ทีมได้ห้าสิบแต้มก็คงจะชนะนะครับตามนี้นะ อ๋อทำไมต้องเป็น sniper วะ มีคูณหนึ่งคูณสองเลยนะเนี่ย เฮ้ย อ๋อมันเป็นด่านแบบ sniper อย่างเดียวนะครับผมเอออย่างนี้อันนี้เป็นอีกด่านหนึ่งนะแล้วมันจะมีด่านนี้ด้วย แบบที่ผมบอกอะมันคล้ายๆเคาน์เตอร์ที่แบบว่าต้องซื้ออะ ลองสิ ไม่ไงละอืม อืมนะครับตามนั้น ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นี่ เอ้าตรงไหนวะ ยิงมันตรงไหนวะ เฮ้ยไม่ยิงอ่ะ เดินยิงไม่ได้เลยนะมันแบบกล้องมันเบลอนะครับก็ก็ดีทำเหมือนจริงดีแม่งก็เล่นยากจริงๆนะครับผม เอ้า เอ้ยไม่ยิงวะ ขึ้นเลย ไม่ทันอีกแล้ว เห็นไหมมันจะเบลอๆด้วยถ้าเราเดินอ่ะ เออนะครับผม ยังไงยังไงไปไหนหมดวะอ่ะอยู่นี่ ขอเฮ้ยเพื่อน อื้อหือเบิดทุเรศว่ะ โอเคเยี่ยมกูดนะครับอ่ะเดี๋ยวคอยไปเล่นโหมดอื่นให้ดู อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโหมดแล้วกันนะ เออนะครับผม แหมเล่นอย่างนี้ยากจริงๆไปดีกว่าข้างบนลุย ยิงมั่งเลยนี่นี่ ไม่ต้องไปนี่แล้ว Oh my god เล็งแบบแมนนวลไป เลยดีไหม ดีไหมเนี่ยอื้อหือ อื้อหือมา อื้อหือโมโห โมโหนี่ <laughs> ครับเล็งไม่โดนสักทีนะ ยังไงวะ อ่ะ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  อืมฮึเรียบร้อย แม่ ได้ดูกระด้านกระดันนะ เดินเข้าไปบู๊ดีกว่าอ้าวเรียบร้อย โอเคโหมดนี้ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> นะครับ มาแล้วครับอีกโหมดหนึ่งครับผมนี่ระเบิดนะครับผม มีราดมีราดไอ้สักอย่างนะครับก็เนี่ยแบ่งเป็นทีมละ เออนะครับทีมป้องกันกับทีมบุกก็คือตำรวจกับโจรนั่นแหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอคนกันแป๊บหนึ่งแล้วกัน นะครับ อ่ะมาสักทีครับนี่ดัตสองด้วยชื่อแม่งก็คล้ายๆ <coughs> นะไปดูกัน ว่าจะยังไง อันนี้เป็นอีกโหมดหนึ่งที่เหมือนเป็นโหมดสู้ตายนะ คือมันไม่ใช่โหมดแบบว่า <coughs> ตายแล้วรอทีมอะไรเงี้ยมันจะมีหลายโหมดครับผมลองลองดู มาเมื่อกี้หลุดครับผมก็เปลี่ยนเป็นโหมดอันนี้แล้วกัน ไปหาโหมดใหม่อันนี้ครับเป็นโหมดแบบคล้ายๆ อ่าเคาน์เตอร์เออนะครับก็แข่งเป็นรอบเป็นรอบไปนี่เห็นไหม เข้ามาแล้วภาพก็จะประมาณนี้แล้วแต่เครื่องนะ ก็คือ นะอุ่นเครื่องก่อนนะรอแป๊บหนึ่ง เนี่ยแม้มีตรงมีตังอะไรอย่างเงี้ยให้ซื้อของเนี่ยครับผมเนี่ยก็ซื้อเหมือนแบบเคาน์เตอร์อ่ะเออคุณอยากได้ปืนอะไรคุณก็ต้องซื้อ เอา นะครับนี่มีติดต้องติดตั้งเสื้อกล่องเสื้อเกราะนิดนึง ตังพอปะวะ อ่าติดตั้งติดตั้งไปนะครับผม โอเคมาเริ่มแล้ว แปดร้อย ตั้งค่าพื้นฐานก่อนเดี๋ยวให้มาดูแป๊บนึง Let's go ไป
This is what we are looking for.
พอได้พอได้ เนี่ยฮะเหมือนดัดไหมเออมันดัดนั่นแหละ เรียกกันง่ายๆ อันนี้คืออะไรวะมีปุ่มดูปืนด้วยนะเออนะครับระเบิดแล้วก็มันมีย่อแล้วก็เดินเสียงเบา อ่านะครับผม อันนี้เป็นปืนแบบไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไรยิงแบบกระจายหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับมันก็มีเพิ่มขึ้นมานะก็ตามนั้นละกัน วางระเบิดดิระเบิดที่ใครวะ วางแม่มเลยเนี่ย วางนี่ครับ วางไงวะ อ๋อต้องกดค้างขอโทษ
Bomb has been planted.
นี่เสียงแม่งคล้ายเลย <laughs> นี่ก็ป้องกันระเบิดเหมือนเดิมครับผมแบบ เคาน์เตอร์อ้าว คุณพี่ ยังไงเนี่ย ลบก่อนลบก่อนชุบ ตามนั้นนะฮะ
Bomb has been defused.
โอเคครับผมทุบทุบ ซุ่มซุบไว้
Defensive team win.
มาแล้วมาแล้ว อ้าวอ๋อชนะเฉยเลย <laughs> โอเคนี่ตังค์เพิ่มแล้ว เราก็ซื้อปืนครับผม เอาเป็นนี่แล้วกัน อีกสองพัน ปืนกลมินิอ่ะ ซื้อก่อนได้ไหม โอเคครับช่างมันซื้อแค่นี้แหละไป
Let's go.
let's go ไปทางนู้นดีกว่าครับผมบุกศัตรู เหมือนกันเหมือนเหมือนเหมือนในเนี้ย เคาน์เตอร์อ่ะเออดูดูละ อืมมา เป้าบ้างแบบนี้เลยนะถ้าวิ่งอ่ะ เห็นไหมวิ่งปุ๊บเป้าจะบานนะครับผมก็ อืมเรียบร้อย <laughs> ขึ้นเลย นะครับแล้วพวกเองทำอะไรเนี่ยโอ้ไม่ไปสู้วะ ก็ต้องรอเพื่อนนะฮะเพื่อนแม่งเดินยืนมึนนะผมก็ตามนั้น แม่ เนี่ยมันจะคล้ายๆดัตเนี่ยเนี่ยปืน ที่ส่อง sniper เออ ใช่ไหมดีดัตนั่นแหละเออนะประมาณนั้น พี่เขายิงเล่นนะฮะ ก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน นะ ครับว่า
Defensive team win.
ว่าทำไมงง มา เอาจริงเอาจริงเอาจริงแก นี่แล้วกันวะ ต้องซื้อเกาะนิดนึง โอเค
Now it's the time.
ซูมได้ด้วยอ่า
Got one. Double kill.
เรียบร้อย double kill แบบงงๆยังไงดี <coughs> ถ้าเดินเป้ามันจะนิ่งกว่านะ เห็นไหม ค่อยๆไปก็ได้ครับ อะไรอ่ะ อ้าวเจอเจอ เรียบร้อยครับผม <laughs> อุ๊ย เป็นไง เขาจะจัดๆอ่า ผู้ชนะปืนก็ยังอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเสริม เรื่องนั้นนี้ได้ เอาเป็นปืนสั้น นี่ ปืนคู่ดีกว่านะฮะ พร้อมระเบิดแฟลช โอเคไป
Let's go.
Let's go ชุบเปลี่ยนปืนตรงนี้ครับผม อื้อหืออย่างเฟี้ยว ไปเป็นนี้ดีกว่า ออกมาแซ่ไม่ออกว่ะ ไม่มาทางนี้กันเหรอเนี่ย ไปเองก็ได้
Flashbang.
เขาไม่เล่นกันนะนะ ครับ
Got one.
ก็งงๆเหมือนกัน
Double kill.
เรียนไว้ลูกเรียนไว้ อื
Triple kill.
มนี่เอาหาไม่เจอครับ อีกคนนึงอ้าวเรียบร้อยเลย นี่แล้วพี่วันนี้ไม่เล่นด้วยนะครับ ก็ตามนี้ครับผม ก็ให้ดูกันคร่าวๆแล้วกันนะ เพราะว่ามีคนไม่เล่นเยอะครับ ก็งงไม่รู้จะเข้ามาทำขี้เกลืออะไรเหมือนกัน เอ๊ะ หรือว่าเหลืออีกรอบหนึ่ง อืม โอเค ประมาณนี้ โอ้โห เตะออกได้ไหมวะเนี่ย ขึ้นเลย มา อีกสักรอบสิ เปลี่ยนปืนบ้าง เป็นพวก ไอ้ปืนอะไรวะเนี่ย ชึกชึกปุ้งเนื้อนะครับผม มา
This is what we are looking for.
ยิงแม่มเลยนี่ชึกชึกปุ้ง ไปลูก เฮ้ย โดนมาโดนมาทุกท่าน มีเพียงมาวะ
Grenade!
ตึม เบาจังวะ
Got one.
เรียบร้อย ไปแล้วครับ โดด โดดยิงดิ โดดดิครับ ยิงดิครับ ปืนกระจายน้อง โดด มาเยอะครับผม ตามนั้น <laughs> อีกแล้ว มึงอีกแล้ว มึงอยู่เฉยๆอีกแล้วนะครับ ก็ อ่ะ เอาเป็นว่า ผมว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าพี่เขาก็ไม่ ไม่เล่นทันทีหนึ่งไอ้ตัวเนี้ย อืม นะครับผม ทำอะไรวะเมื่อกี้หน้าจอขาวเชียว โอเคครับผม ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ เรามาดู <laughs> ตั้งค่ากันคร่าวๆแล้วกันนะครับผม ก็มีในเรื่องของการปรับการเล่นนะครับ ว่าคุณจะเล่นแบบ แนวไหนเคลื่อนที่ฝั่งซ้ายไหม หรือว่าจะเคลื่อนที่ตรงไหนก็ได้ นะครับ อ่ะ เล็งเป้าบวกยิงเลยไหม อันนี้ก็ แล้วแต่ นะครับผม จริงๆก็ดีเหมือนกันนะ โอเคครับผม นี่ก็เป็นปรับความเร็วนะครับ แล้วก็ถือปืนนะ ใครถนัดมือซ้ายมือขวา แล้วก็ ซูมยิง ยิงกดคลิกดีกว่าผมว่าน่าจะ work กว่าในการ อันนี้เป็นพวกปืนไรเฟิลนะ นะครับ
Defensive team win.
แล้วก็ วิธีฉุก วิธีหยุดฉุกเฉินนี่คืออันนี้ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร แล้วก็แผนปาเป้าอะไรเงี้ยก็มีหมด ค่าการแสดงก็มีปรับได้นะครับ ความส่วนตัวนู่นนั่นนี่ นะครับผม อ่ะ มา อีกแมตช์ละกัน ผมว่า ใช้ปืนนี่บ้างดีกว่า นี่ ทีเด็ด ไปลูก
Now it's the time.
อ๋อ เล็งบวกยิงก็ไม่ดีนะเนี่ย แป๊บหนึ่ง ผมว่าไม่ work ละ <laughs> เหมือนเดิมดีกว่า เออ อื้อหือ
Grenade out! Got one!
ยังไงยังไงยังไง ไปแล้วเฮ้ยเปลี่ยนปืนดีกว่าครับทุกท่าน เปลี่ยนปืนไงวะ เฮ้ยไม่เอาอ่ะ พี่เขาไม่เล่นว่ะ
Got one! Double kill!
ก็ตามนี้ครับ <laughs> ส่วนใหญ่พี่เขาไม่เล่นกัน อืมนะครับผมอ่ะวางระเบิดกันดีกว่าเรา ชื่อวึบอ้าวระเบิดไม่อยู่ที่เรานี่หว่าอยู่ที่ใครวะ โอเคช่างมันครับ ตามหาดีกว่าเว้ย มา ฮึบ อยู่ไหนกันหมด
Offensive team win.
ก็ประมาณนี้ละกัน นะครับอ่ะยังไม่จบอันเนี้ย ไม่ ลองดูปืนซะหน่อยสิ นี่ ปืนคู่ไป โอเคประมาณนี้แล้วกัน
This is what we are looking for.
อ๋อเป็นปืนแบบซูมได้ด้วย ซูมขั้นหนึ่งขั้นสองด้วยเป็นไงเฮ้ยมันมาแล้ววะ เอาสิเอาสิเอาให้เพื่อน
Got one.
เรียบร้อยดีครับ เฮ้ย
Offensive team win.
อ่า ชนะแล้วเลย ก็ใกล้สี่ใกล้สี่ห้าตาแล้ว <laughs> โอเคมาไป
Now it's the time.
จริงก็นานเหมือนกันนะถ้าแบบว่าเจอพวก ทีมแบบว่าไม่ค่อยเล่นแบบเนี้ยนะฮะก็ประมาณนี้ นะครับผมโอเคก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับเกม Global Offensive Mobile นะครับก็ออกแนวคล้ายๆ Counter Strike แล้วกันนะครับจากที่ผมมอง นะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ก็ไปแล้วนะเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกสักหน่อยนี่ โอเคเจอกันครับ
Offensive team win.